มาครับผมมากับกองหน้าม้าลายนะครับคนนึงนะอีกคนนึงเป็นกองหน้าหงแดงนะครับผมก็จับคู่กันอย่างลงตัว <laughs> ลงตัวตรงไหนเนี่ย กูคิดคอนเซปต์ไม่ออกแล้วนะครับผมก็มาพบกับดาวิดเทเซเก้ปี Multi League Champions นะครับแล้วก็มาพบกับเซอร์เคนนี่ดักลิชปี Multi League Champions นะครับซึ่งที่อยากจะรีวิวหรืออยากจะนำเสนอ2คนนี้เพราะคิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังทำ full team ฝรั่งเศสหรือทำ full team ยูเว่นะครับผมแล้วก็ทำ full team ลิเวอร์พูลนะครับก็คิดว่าไอ้2คนนี้ก็จะเป็นนักเตะตัวละครลับหรือเป็นนักเตะตัวละคร ตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวเพิ่มมิติในการเล่นเกมรุกให้กับ คนที่ทำ full team นั้นๆไปนะครับซึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงดาวิดเทเซเก้กันก่อนนะครับซึ่งเทเซเก้เนี่ยทุกคนจะคุ้นชินในเกม FIFA Online 3นะที่มันมา แรกๆในเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วมันมีปีครับเขาเรียกว่ามันมีปีท็อปซึ่งเป็นนักเตะที่ค่าพลังสูงแต่ราคาถูกนะครับผมก็เขาเรียกว่าอะไรใครที่เล่น FIFA Online 3มาก่อนเนี่ยจะรู้ดีนะว่าใครๆก็จับต้องได้นะครับผมแล้วความเก่งของเทเซเก้เนี่ยคือเร็วแข็งคมหาช่องดีนี่คือคอนเซปต์ของเทเซเก้ที่เข้าใจได้ง่ายมากๆนะครับผมซึ่งเทเซเก้เนี่ย เป็นกองหน้าสไตล์นั้นเลยครับเป็นกองหน้าสไตล์ดูสากกระเบือนะครับผมแต่ความพลิ้วหรือความคล่องตัวมันกลับมีจึงทำให้พอมันเป็น meta ของเกม FIFA Online 4เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างลงตัวนะซึ่งความสากความเร็วถือว่าเป็นจุดเด่นความแข็งแกร่งถือว่าทำได้ดีเยี่ยมครับแต่มันดันมีในเรื่องของความคล่องตัวที่ทำได้ดีเกินคาดนะจังหวะไปกับบอลเรื่องความพลิ้วไหวอะไรเงี้ยเทเซเก้ทำได้ดีมากๆแล้วเรื่อง skill move ที่สูงถึง4ดาวจึงทำให้จังหวะเอาตัวรอดหรือจังหวะดวลกับกองหลังฝั่งตรงข้ามก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับผมจังหวะที่ใช้ทักษะหลบกองหลัง คือ เขาเรียกว่าไงพอมันมี skill move สูงถึง4ดาวมันมีทางเลือกที่เยอะแล้วความคล่องตัวมันทำได้ดีเกินคาดจึงทำให้เป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมากๆนะสำหรับ meta เกม FIFA Online 4นะครับซึ่งเทเซเก้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่กำลังหากองหน้าแนวครบเครื่องอยู่นะครับผมก็ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกอยากให้นึกถึงอองลีอ่ะที่ความคล่องตัวจะสู้อองลีไม่ได้นะครับผมความเร็วก็อาจจะสู้ไม่ได้แต่ความแข็งแกร่งเนี่ยสู้ได้แน่นอนและเรื่องการหาช่องทำได้ดีกว่าแน่นอนนะสำหรับเทเซเก้นะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะยกตัวอย่างง่ายๆนะแต่ว่าถ้าให้มาพูดถึงจุดเด่นก็คงไม่มีอะไรมากครับผมเร็วแข็งแกร่งหาช่องได้ดีเยี่ยมและจบสกอร์ได้คมและทำได้ดีแทบทุกบริบทเลยไม่ว่าจะยิงในกรอบเขตโทษหรือยิงนอกกรอบเขตโทษยิงเต็มข้อยิงปั่นทำได้ดีพอกันครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งสำหรับเทเซเก้ที่ทำได้ดีมากๆเลยนะผมก็คือจุดหากินเขาเลยคือเรื่องลูกกลางอากาศที่ทำได้ดีมากๆนะจังหวะมงจังหวะวอลเล่จังหวะงัดอะไรเงี้ยทำได้ดีมากๆนะครับผมก็ดูในไฮไลท์ประกอบคลิปได้เลยนะครับผมก็มีลูกที่มหัศจรรย์ค่อนข้างเยอะนะจากดาวิดเทเซเก้นะครับผมซึ่งขอเกริ่นไว้ก่อนนะเรื่องพลังแฝงการยิงอะไรเงี้ยอย่าง long shot นะครับผมอย่าง finesse shot เนี่ยเทเซเก้ไม่มีเลยนะครับผมแต่จากการที่ได้ใช้เทเซเก้เป็นกองหน้าที่คมมากๆนะคมจริงๆครับผมแล้วมันดันมีความ ครบเครื่องอะเร็วผิวคล่องใช้ skill move ได้ถึง 4 ดาว แข็งแกร่งพอประมาณ จึงทำให้ไอ้กองหน้าคนนี้คือผมแนะนำเลยเว้ยแม่งเก่งจริง แล้วใครที่ full ยูเว่อยู่ full ฝรั่งเศสอยู่อ่ะคุณมีตัวละครลับมาเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วนะที่อย่างที่ผมบอกเลยจะทำให้เกมรุกของคุณมีมิติมากขึ้นสำหรับดาวิดเทเซเก้ก็คิดว่าจะตอบโจทย์คุณนะสำหรับกองหน้าที่ ครบเครื่องอ่ะเหมาะกับทุกเพศทุกวัย <laughs> เหมาะกับทุกสไตล์เหมาะกับทุกๆคน ใครที่ถนัดกองหน้าที่หาช่องเก่งๆ มีความเร็วแข็งแกร่งเทเซเก้ก็ตอบโจทย์ ใครที่กำลังหากองหน้าที่มีความเร็วประมาณนึงตัวใหญ่และมีความคล่องเทเซเก้ก็ตอบโจทย์นะครับผมเรียกได้ว่าครบเครื่องมากๆนะสำหรับเดวิดเทเซเก้ครับเป็นกองหน้าที่แนะนำจริงๆ แล้วความเก่งเกินราคาแน่นอนนี่ผมกล้า confirm จริงๆนะครับเก่งมาก ซึ่งต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเคนนี่ดักลิชกันบ้าง ซึ่ง เซอร์เคนนี่ดักลิชเนี่ย ถ้าอยากให้นึกถึงง่ายๆนะอย่างที่ผมได้เปรียบเทียบดาวิดเทเซเก้ว่าเหมือนคล้ายๆอองลีใช่ไหมซึ่งเคนนี่ดักลิชเนี่ยก็จะคล้ายๆกับยูเซบิโอนั่นเองนะครับซึ่ง <coughs> สไตล์ของเซอร์เคนนี่ดักลิชเนี่ยเรื่องของความเร็วเนี่ยเหมือนเลยเหมือนยูเซบิโอเลยนะผมคือเหมือนจะเร็วแต่ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับแต่ยูเซบิโอจุดเด่นเขาคือ คล่องมากและแข็งแกร่งมากๆนั่นเองนะครับแต่เคนนี่ดักลิชจะต่างกันตรงที่ว่า ดักลิชเนี่ยจะคล่องแล้วดูพลิ้วกว่ายูเซบิโอมากๆครับแต่เรื่องของความแข็งแกร่งมึงก็ต่างชั้นกับยูเซบิโอมากๆเช่นกันอ่ะคือ เป็นนักเตะที่ไม่ได้เร็วหวือหวาครับแล้ว ความแข็งแกร่งก็ดันบางอ่ะมันจึงทำให้เป็นกองหน้าที่ ดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูไม่ตอบโจทย์สำหรับทุกเพศทุกวัยอ่ะก็คือถ้าเกิดคุณไม่ได้ full team ลิเวอร์พูลจริงๆอย่างเงี้ยดักลิชอาจจะไม่ตอบโจทย์นะเพราะว่าเป็นนักเตะที่เล่นค่อนข้างยากนะครับผมก็ด้วยความที่ผม ได้เกริ่นบอกเลยนะว่ามันคล้ายยูเซบิโอตรงเรื่องของความเร็วที่ดูช้าๆนะครับผมแต่ความแข็งแกร่งเนี่ยมันสู้ยูเซบิโอไม่ได้เลยนะมันเสียบอลง่ายมากครับผมเรื่องของความบางเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของดักลิชเลยครับแต่มันก็มีจุดเด่นที่เพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของความพลิ้วไหวหรือความคล่องตัวที่ทำได้ดีมากๆนั่นเองจึงทำให้ใครที่รู้ตัวนะว่าคุณเนี่ยสายพลิ้วเลยสายทักษะจ๋าๆเลยดักลิชน่าจะตอบโจทย์คุณประมาณหนึ่งนะครับก็ ส่วนเรื่องการจบสกอร์นะครับก็อย่างที่ผมบอกเหมือนดักลิเอ้ยเหมือนยูเซบิโอหมดเลยเว้ยยิงได้2เท้านะเท้าขวาหรือเท้าซ้ายทำได้ดีหมดยิงในกรอบเขตโทษยิงนอกกรอบเขตโทษยิงเต็มข้อยิงปั่นยิงโค้งคือทำได้ดีมากๆเรื่องความคมเนี่ยแทบจะไม่ต่างชั้นกับยูเซบิโอเลยเว้ยถ้ามันได้มีพื้นที่ได้ยิงนะมีจังหวะไหนที่อยากจะงัดก็งัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดเยอะนะดักลิชเนี่ยคมมากๆอยู่แล้วและมันถนัด2เท้าไงเรื่องการจบสกอร์เนี่ยเล่นง่ายมากๆครับผมคมแบบไม่รู้จะคมยังไงแล้วนะครับ ก็ จุดพิจารณาของดักลิชก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับผมก็อย่างที่ผมได้เกริ่นนะก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับผมที่บางมากๆบางไม่รู้จะบางยังไงแล้วนะครับนี่คือจุดพิจารณาแรกนะครับผมจุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งเลยคือเรื่องลูกกลางอากาศหรือลูกหม่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเทียบกับยูเซบิโอผมรู้สึกว่ายูเซบิโอเป็นนักเตะตัวเล็กที่หม่งได้ดีเว้ยแต่ว่าดักลิช ถ้ามันไม่เข้าหัวแบบจังๆอะดักลิชทำได้ไม่ดีเลยนะเรื่องลูกกลางอากาศนี้ถือว่าแบบ ต่างชั้นกับยูเซบิโอเยอะนะครับก็อย่าง ที่ผมได้ไปเทียบกับยูเซบิโออ่ะ <laughs> มันก็มีจุดที่คล้ายกันแต่มันก็มีจุดที่ต่างกันอยู่นะครับผมก็ ถ้าเกิดใครที่ full team ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ น่าจะตอบโจทย์นะ <laughs> สำหรับการที่ผมได้รีวิวหรือบรรยายความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้ดักลิชนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกทุกๆครั้งนะครับผมที่ผมได้รีวิว full ลิเวอร์พูลนะเพราะว่าผมเนี่ยเล่น full ลิเวอร์พูลอยู่นะครับผมจึงทำให้เรื่องการใช้นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยผมจะค่อนข้างรู้ดีเป็นพิเศษนะเพราะว่าเราใช้จริงอ่ะเราใช้ ranking จริงอ่ะแล้วเราเล่นมากี่10 20 30 ตาแล้วใช่ไหมล่ะอันนี้ก็คือความจริงจากใจนะหลังจากที่ได้ใช้เซอร์เคนนี่ดักลิชนะครับเก่งไหมก็เก่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ full ลิเวอร์พูลอันนี้พูดตามตรงนะว่าก็คงไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ เซอร์เคนนี่ดักลิชอยู่แล้วเพราะมันเป็นนักเตะที่เล่นได้ยากนั่นเองนะ นักเตะตัวเล็กแล้วไม่มีความแข็งแกร่งผมกล้าพูดได้เลยนะว่าไม่ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยแน่นอนเพราะมันเล่นยากแต่เรื่องของความพลิ้วหรือความคล่องตัวอันนี้ก็ต้องขอพูดแล้วพูดอีกมันพลิ้วจริงแล้วมันคล่องแคล่วแว่วว่องมากคือมันเป็นนักเตะที่วิ่งได้เร็วประมาณหนึ่งอ่ะแล้วบอลมันติดเท้าแล้วมันเลี้ยงได้ดีมากๆนะสำหรับเซอร์เคนนี่ดักลิชนะครับซึ่งอีกจุดเด่นหนึ่งนะสำหรับเซอร์เคนนี่ดักลิชก็คือเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากๆนั่นเองไม่ว่าคุณจะเอาไปเล่นเป็น striker เล่นเป็นหน้าต่ำเล่นเป็น playmaker เล่นเป็นริมเส้นดักลิชทำได้ดีหมดครับทำได้ดีคือทำได้ดีหมดจริงๆนะ <laughs> คือเล่นได้ครบเครื่องอ่ะเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากๆนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งสำหรับใครที่กำลัง full ลิเวอร์พูลอยู่นะว่ากำลังหานักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับผมเพื่อที่จะเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนทำให้เกมรุกของคุณมีหลายมิติมากขึ้นทำให้เกมรุกของคุณไม่จำเจ ดูมีทางเลือกให้เล่นได้หลากหลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดักลิชก็น่าจะไปเสริมตรงนั้นแทนนะครับก็ คงจะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนักเตะสำหรับ2เพชฌฆาต <laughs> 2เพชฌฆาตตรงไหนไอเทเซเก้เนี่ยมันเพชฌฆาตอยู่แล้วเพราะมันโคตรคมเว้ยโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษเนี่ยคมมากๆแต่ดักลิชเนี่ยเรียกได้ว่าจุดเด่นของดักลิชนะครับ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันยิงได้คมทุกบริบทอยู่แล้วแต่ว่าถ้าให้เอาเป็นจุดเด่นจริงๆเลยในเรื่องของการจบสกอร์นะครับนั่นก็คือการยิงนอกกรอบเขตโทษหรือการยิงเต็มข้อหรือการยิงไกลนั่นเองนะสำหรับเซอร์เคนนี่ดักลิชนะครับ เรื่อง skill move ของดักลิชนะครับผมสูงถึง 4 ดาวเลยนะ แล้ว เรื่องของความพลิ้วหรือความคล่องตัวเนี่ย อย่างที่ผมได้บอกเลยทำได้ดีกว่ายูเซบิโอเยอะมากๆนะครับผมก็ใครสาย skill move ใครสายพลิ้ว ดักลิชก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลัง full ลิเวอร์พูลอยู่นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนักเตะ 2 กองหน้า นะครับผมคนนึงก็ สายเพชฌฆาตเลยสายล้อจบสกอร์เลยอีกคนนึงสายเทคนิคจ๋าๆแล้วเล่นได้หลากหลายตำแหน่งและทำได้ดีแทบทุกบริบทนะครับผมก็หวังว่าจะตอบโจทย์พวกคุณนะครับผมสำหรับใครที่กำลัง full ทีมสโมสรยูเวนตุสนะครับหรือว่า full ทีมชาติฝรั่งเศส หรือใครที่กำลัง full สโมสรลิเวอร์พูลนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณนะครับผมก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมที่สำคัญเลย อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ